สวัสดีด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะใน Star Citizen นะครับ กับยานลำใหม่ที่มาใน สี่จุดสาม นะ เป็นยานที่ ยอแมวก็แล้วกัน <laughs> มันก็ยอแมวทั้งปีนะ โอเค อ่ายานที่อยู่ข้างหน้านี้คือยานของยี่ห้อ Cougar นะครับ ชื่อว่า เอ่อ L ยี่สิบเอ็ด Wolf นะครับหมาป่า โอเค เอาง่ายๆเลย ยานถอดแบบมาจาก Naboo Fighter จาก Star Wars นะครับ แม่ง เหมือนกันแทบเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เพียงแต่ว่า Naboo Star อ่า Star Fighter เนี่ย Engine เนี่ยจะอยู่ข้างหน้านะครับ แต่ว่าไอเนี่ยมันย้ายไปอยู่กลางเครื่องแทน แต่ว่ารูปแบบการวาง pattern มันก็คล้ายกันนะครับ ถ้าให้คล้ายอีกลำหนึ่งก็ในเกม Elite Dangerous นะครับ ยานเอ่อ Imperial Courier มั้งถ้าจะถ้าอ่านชื่อไม่ผิดนะ อ่ะเหมือนกัน แต่ไอ้นั่นมันลำใหญ่กว่านี้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าดีไซน์มันก็ใกล้ๆกันแหละนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นยาน Cougar ลำแรกนะครับ ที่สามารถจำได้ เพราะว่าที่ผ่านมายาน Cougar เนี่ย ไม่สามารถจำได้เลยสักลำ มันจะเป็นยี่ห้อยานอ่า Snap Fighter นะครับ ยานแปะนะครับของ Colony หรือ Andromeda นะครับ ซึ่งมันก็จะมีอยู่สองตัว อันนี้ก็เป็นลำที่สามแหละนะ ที่สามารถจำได้ จุดเด่นคือเป็น light fighter นะครับ หลักๆเลยมีห้าเครื่องยนต์ นะ อ่า สเปคโดยรวมเนี่ยจะเหมือน Gradius นะครับ เพียงแต่ว่า อ่า Wolf เนี่ย L ยี่สิบเอ็ด เนี่ย จะมีการ maneuver การหันไปมาเนี่ย ที่ ไวกว่า แล้วก็นิ่งกว่านะครับ แต่ว่าความยืดหยุ่นในการใช้งาน Gradius ยืดหยุ่นกว่า เพราะว่า Wolf เนี่ย อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะอาวุธจะล็อกไว้เลย คือไม่สามารถ modify อะไรได้เลยนะครับ มีอาวุธติดตั้งอยู่เป็นปืน ballistic Gatling size สี่นะครับ แล้วก็ missile size หนึ่ง แปดลูกนะครับ ซึ่งจะเป็นล็อกตายตัวเลย ไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้ แต่ถ้าเป็น Gradius เนี่ย มันเปลี่ยนได้นะครับ โอเค อ่ะ ยานมีอะไรให้ interact บ้างนะครับ เริ่มฝั่งซ้ายตรงนี้กดปุ๊บ ก็ จะเปิด rack ปืนได้นะครับ สามารถเอาอาวุธวางได้แหละนะวางไงวะ ไซส์ใหญ่ไป มันวางได้แหละนะ เอาเป็นว่าเป็น rack อาวุธ จุด interact ก็จะเป็นกลมๆสีฟ้าแบบนี้ทั้งหมดนะครับ อ่ะ พอมาด้านซ้าย อันนี้คือเข้ายานนะครับ มันจะปีนเข้าไปนะครับ ซึ่งก็แปลกๆดี โอเค อ่ะ อันนี้เครื่องยนต์เป็น sub engine นะครับ main engine คืออยู่ตรงกลางก็มีอันเดียว ฝาอันนี้เปิดไม่ได้นะครับ ทำหลอกตาไปอย่างนั้นนะ โอเคนะมาตรงนี้มีกดกดกดได้ กดลงกดปุ๊บ ก็จะเปิดจุกเติมเชื้อเพลิงซึ่ง ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับมีไว้ทำไมก็ไม่รู้ อ่ะไอ้กลมๆนี่คือ missile นะครับเป็น rack ใต้ตัว เปลี่ยนไปได้นะเป็นไซส์หนึ่ง อันนี้คือสี default นะครับจะออกสีเงินนะครับแต่ว่า ไม่ได้เงามากอะไรขนาดนั้นนะ อ่านี่ไม่มีอะไรไม่มีช่องแต่ไม่รู้เปิดอะไรได้ ปุ๊บด้านซ้ายก็คือไม่มีอะไรแล้ว มีแค่เครื่องยนต์ โอเคมันก็ไม่มีอะไรให้ interact มากนะครับตรงนี้ Open Storage ได้ซึ่ง Storage อะผมว่าเขา ทำไม่ดีอะดีไซน์ไม่ดีนะครับหรือว่าจริงมันปีนขึ้นได้สองข้างก็ไม่รู้เพราะว่า เราขึ้นยานเนี่ยเราขึ้นด้านซ้ายขึ้นลงด้านซ้ายแต่ storage ด้านขวามันอยู่ไกลเกินไปนะครับ โอเค อ่ะแล้วเราปีนยานได้ไหม มันไม่ได้อันนี้ หนึ่งจี อ่ะได้ก็ลำบากหน่อย โอเคก็ลงบนยานได้นะครับ ไม่มีอะไร <laughs> thruster มันเยอะนะแต่เป็น thruster แบบ fix นะครับไม่ได้ thruster แบบขยับได้นะ โอเคหมดแล้วอ่ะเข้ายาน โอเคอันนี้ห้องนักบินนะครับ อาจจะให้ อ่าเหมือนก็เอาพูดง่ายก็เหมือน Star Wars แหละนะ Naboo Starfighter แต่ว่า ไอคอนโซลข้างหน้าผมว่ามันเหมือนของพวก เอ่อมอเตอร์ไซค์ที่เป็นบิ๊กไบค์นะที่เป็นต่อจอดิจิตอลอะไรเงี้ย อ่าให้อารมณ์ประมาณนั้นมากกว่านะครับ อ่ะมีจอ เอ็ม เอฟ ดี สองตัวนะครับซ้ายขวาอันนี้เป็นจอ default มันเลือกมาให้แล้วเราทำอะไรไม่ได้นะครับมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับมีปุ่มกดด้านล่างซึ่งกดไม่ได้สักตัว กดไม่ได้นะครับ interact อะไรไม่ได้เลย มีปุ่ม interact ข้างบนนะครับซ้ายขวาแค่นี้เองซึ่งมันจะเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ด้านล่างนะครับมีนาฬิกานะครับเป็น Space Time นะครับ ไม่ได้อิงจากตอนที่ผมถ่ายนะเป็น Space Time ก็คือเป็นเวลาของเซิร์ฟเวอร์นะครับเราก็ eject ได้นะครับ <laughs> โอเค ทีนี้คุณจะเห็นว่า ตรงจอ เอ็ม เอฟ ดี เนี่ย มันมี รูปแบบ pattern ที่แตกต่างลำอื่นนะครับซึ่งคุณจะเห็นว่าทางซ้ายนะตรงข้างใต้ เอส ซี เอ็ม กันเนี่ยตรงเนี้ย จะมีหน้าปัดความเร็วนะครับมีสัญลักษณ์เอ่อ landing gear อยู่ทางซ้ายนะครับ ทางขวาก็จะเป็นเรื่องของ boost แล้วก็เชื้อเพลิงนะครับจะอยู่ตรงนี้ อ่า ก็อ่าเป็นอะไรที่แปลกดีเนาะก็คือ HUD เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เป็น advanced HUD ก็ได้ถ้าดูข้างล่างแต่ก็แล้วแต่คนนะ ทีนี้ลองสตาร์ทเครื่อง อ่ามันจะเป็นเสียงแบบ จุดระเบิดเครื่องยนต์ เป็นแค่เสียงนะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไร <laughs> โอเค แล้วปืนติดตั้งอะไรบ้างนะครับ missile แปดลูก ปืน อ่า เป็น ballistic นะครับ Gatling size สี่นะครับ ล็อกใต้ตัว อันนี้ผม weapon off อยู่นะครับ มันก็จะเป็นสภาพเก็บอาวุธนะครับ อ่ะ weapon on อ่า มันก็จะเป็นแอนิเมชันกางปืนมานะครับ กดทีนึงก็ ปิด โอเค อ่ะถ้ามองจากข้างใน ก็มีแค่นี้ครับ มันก็บังขึ้นมานิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้บังมากนะครับ สูงมองข้างนอกบินก็กว้างนะครับ แต่ว่ามองข้างหลังไม่ได้เหมือนเดิมเนาะ โอเค ลองไปขับกัน โอเค คุณเห็นแอนิเมชันเกียร์นะครับว่า มันมีคลิปด้านล่างโผล่มา ซึ่งมีไว้ทำไม อันนี้ก็ไม่รู้นะ เป็นอะไรที่ เกะกะมากนะ จริงๆไม่น่ามีด้วยซ้ำไป อ่ะ ขับไปเลย โอเค นี่เอฟเฟกต์แสงปึ๊บ โอเค คุณเห็นว่า อาร์ ซี เอส มันเป็นแบบ fix นะครับ มันก็เลยมีข้อดีนะครับ ตรงที่ อืม มัน มันน่าจะไวกว่านะ ผมรู้สึกงั้นนะ โอเค นี้ตัวยานนะครับ อ่า เท่าที่ผมลองบินนะครับ ข้อดีเวลาบินในชั้นบรรยากาศลำนี้เนี่ยก็คือว่า อย่างอันเนี้ยมีแรงดูดใช่ไหม ผมบินตรงไปปุ๊บ แล้วก็มี couple ดึง กลับลำได้เลย โดยที่มันไม่ต้านนะครับ ซึ่งมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ลำนะที่ทำได้นะครับ อาจจะเป็นพวก อ่า Midnight Fury นะที่มันทำได้ เพราะ maneuver มันเป็น gimbal นะครับ แต่ลำนี้ก็เป็นอีกลำหนึ่งที่ทำได้ทำได้นะครับ บินกลับด้านแล้วก็เนี่ยยกได้เลย อ่าแล้วถ้าสไลด์ล่ะ ไม่ได้นะครับ แต่ว่าหมุนหมุนดึงก็ได้นะครับ โอเค อัตราเร่งในชั้นบรรยากาศ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ แปด จี นะครับ จริงๆมันได้ สิบ นะครับ เท่าที่ผมลอง ถ้าอยู่อวกาศได้ สิบสาม แต่ว่า maximum มันเนี่ย มันบอกว่ามันได้ที่ ยี่สิบห้า จี นะครับ แต่โอกาสเนี่ย มันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ โอเค nav mode เอาละมาลอง combat สักนิดนึงนะครับ ตอนนี้มันเป็น low risk มันก็คงไม่ใช่เป้าหมายที่ถึกอะไรมากมายนะ โอเค weapon on โอเค อาวุธเราเป็น Gatling size สี่ สี่พันสองร้อย นัดนะครับ ก็เยอะในระดับหนึ่ง นะ แต่ว่า เล่น long turn ไม่ได้ คือยิงนานๆไม่ได้นะครับ หมดแน่นอน โอเค ปืนร้อนซะแล้วยิงแป๊บเดียว <laughs> อ่ะ อันนี้ก็ใน พี ยู นะ บอทมาจะเออเออนะครับ ผมลองในหน้าคอมมานด์จะ ยิงดูเดือดวันนี้เยอะเลย โอเคครับ ก็จบกันไปกับยานลำใหม่นะครับ แอล ยี่สิบเอ็ด Cougar นะ Cougar แอล ยี่สิบเอ็ด Wolf นะครับ เป็นยาน light fighter ราคาก็ อืม ก็ร้อยดอลลาร์ก็ถือว่าถูกสำหรับเขาก็แล้วกันจะแพงสำหรับเรา อ่า ถามว่ามันดีไหมนะครับ มันไม่ได้ เหมาะกับเล่นคนเดียวเท่าไหร่นะครับ หรือว่าถ้าคุณ เป็นคนที่เล่น ballistic อยู่แล้ว ชินการเล่น ballistic เนี่ย มันก็โอเค มันก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่ชินเนี่ยนะครับ หรือว่าเล่นอะไรที่มันยาวๆอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่เหมาะ เพราะว่าปืนมันหนึ่งปืนมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ missile ก็เปลี่ยนไม่ได้ missile ก็เป็นแค่ไซส์หนึ่งแปดลูกนะครับ นั้นความยืดหยุ่นการใช้งานเนี่ย การดูยืดหยุ่นกว่าเนาะ โอเค มันก็อาจจะได้เปรียบเรื่องของเอ่อการ maneuver นะครับ ที่ pitch อะไรต่างๆเนี่ยได้ได้ดีกว่านะครับ ถ้าไปเทียบกับ Arrow Arrow ก็จะเร็วกว่านะครับ แล้วก็มีเรื่องความ stealth ที่ดีกว่า แต่ลำนี้มันก็จะ เป็นเรื่องของการหันไปมานะ ประมาณนั้นแหละ ส่วนเรื่องความเร็วแรงต่างผมว่ามันก็พอๆกันนะ มันไม่ได้เร็วอะไรมากนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้กับ แอล ยี่สิบเอ็ด Wolf นะครับ เอาไว้เจอคลิปไปนะครับ
Target destroyed.